ทานเรื่องอายอายคนเก่งไปฟังนิทานกันเลยค่ะ อายอายชอบนิทานมากเขาชอบภาพสวยๆและเรื่องราวสนุกๆในนั้นเขาชอบถึงขนาด อยากเห็นตัวเองเป็นตัวละครในนิทาน อยากยิ่งกว่าอะไรในโลกเลยล่ะ แต่กระต่ายแฝดเพื่อนร่วมชั้นของไออายที่โรงเรียน สำหรับสัตว์ผู้อยากเป็นตัวละครในนิทานคิดว่าหน้าตาเขาตลกเกินไป กระต่ายแฝดหัวเราะเยาะเย้ยเขาว่าตัวไออายในนิทานมีที่ไหนกันสัตว์ที่ไม่น่ารักขนปุยอย่างเธอไม่เหมาะจะอยู่ในนิทานหรอก วันหนึ่ง คุณครูกวางดาวบอกนักเรียนในชั้นว่าเด็กๆจ้าสัปดาห์นี้ใครมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนๆมากที่สุดครูจะมีรางวัลพิเศษให้นะ เมื่อทุกคนได้ยินก็พากันตื่นเต้น อายอายสงสัยเหลือเกินว่ารางวัลนั้นจะใช่สิ่งที่เขาอยากได้ยิ่งกว่าอะไรในโลกหรือเปล่า เช้าวันใหม่อายอายและกระรอกพบว่าประกาศการแข่งขันเปลี่ยนไปอย่างน่าสงสัย คุณครูกวางดาวปรบมือเรียกนักเรียนวันนี้เราจะเรียนวาดภาพกันนะจ๊ะเอาผ้ากันเปื้อนมาสวมได้แล้ว แต่ผ้ากันเปื้อนนั้นค่อนข้างสวมยากเป็ดและกระรอกจึงต้องให้เพื่อนช่วย แต่เมื่อพวกเขาพร้อมไปเรียนวาดภาพ เครื่องมือวาดเขียนหายไปหมดแล้ว กระต่ายแฝดยึดเอาไปใช้เองจนหมด ทั้งสีกระดาษ พู่กันดินสอ การ์ดและกาว เหลือเพียงกองหนังสือพิมพ์เก่าๆที่ทั้งสองไม่ได้เอาไป ไอไอเกิดความคิดสนุกสนุกขึ้นมาเขานำกระดาษหนังสือพิมพ์มาพับเพื่อนๆพากันเข้ามามุงดู เช้าวันต่อมาไอไอกระรอกและกบพบว่าประกาศการแข่งขันเปลี่ยนไปอย่างน่าสงสัยอีกแล้ว ครูกวางดาวเป่านกหวีดเรียกนักเรียนเดี๋ยวเราจะไปเรียนวิชาพละกันนะจ๊ะ นำกระติกไปกรอกน้ำได้แล้ว แต่เมื่อพวกเขาพร้อมไปเรียนพละ หนู กบ กระรอก และเป็ดเอื้อมไม่ถึงก๊อกน้ำจึงต้องให้คนอื่นช่วยกระรอก อายเกิดความคิดสนุกสนุกขึ้นมา เขาจับกล่องกลับ หัว เขาปีนขึ้นไปบนกล่องแล้วยื่นมือให้เพื่อนๆ ขึ้นมาสิกระรอก เขาบอก โอ้โห สามัคคีกันดีจังเลย คุณครูกวางดาวชมพร้อมกับรับลูกบอลมา กระต่ายแฝดเห็นเข้า ก็ทำหน้าบูดหน้าบึ้งยิ่งกว่าเดิม หลังเลิกเรียนหนูกลับบ้านพร้อมอายอายและพูดว่า พรุ่งนี้มีถ่ายรูปหนังสือรุ่น อย่าลืมใส่ชุดเท่ๆมานะ วันรุ่งขึ้นคุณครูกวางดาวพานักเรียนออกไปนั่งถ่ายรูปกลางแจ้ง อ้าวยิ้มจ้า คุณครูกวางดาวกล่าว ทุกคนพากันยิ้มแฉ่ง กระต่ายแฝดดูปลาบปลื้มกับตัวเองมากทีเดียว เรานี่แหละน่ารักที่สุด ทั้งคู่พึมพำ หลังจากนั้น อายอายและผองเพื่อนก็พบว่าประกาศการแข่งขันได้เปลี่ยนไปอย่างน่าสงสัยอีกแล้ว ใครน่ารักที่สุด ขนปุยที่สุดเป็นคู่เหมือนที่สุดกระต่ายกระต่ายที่สุดจะได้รางวัลพิเศษ คราวนี้คุณครูก็เห็นเช่นกัน ที่สุดคุณครูกวางดาวก็ประกาศ ตัวต้นเหตุที่ทำให้ประกาศบนกระดานดำเปลี่ยนไปอย่างน่าสงสัยตลอดทั้งสัปดาห์ ในเมื่อพวกเธอซุกซนที่สุดก็เก็บกวาดห้องเรียนเป็นรางวัลแล้วกัน คุณครูกวางดาวบอกกระต่ายแฝด ถ้วยรางวัลนี้ ครูขอมอบให้ไออายที่มีน้ำใจที่สุดนะจ๊ะ เมื่อเก็บกวาดห้องเรียนเรียบร้อยแล้ว กระต่ายแฝดก็มาขอโทษไออายและร่วมยินดีที่เขาได้รางวัล รางวัลเจ๋งสุดๆเลย แต่ไออายอดผิดหวังไม่ได้ ถ้วยรางวัลก็สวยดีอยู่ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากได้ ยิ่งกว่าอะไรในโลก นั้นเองก่อนถึงเวลากลับบ้าน คุณครูกวางดาวยิ้มอย่างมีนัยและหยิบหนังสือเล่มหนึ่งมาจากโต๊ะได้เวลาเล่านิทานแล้วจ้า คุณครูพูด เด็กๆจึงพากันเงียบกริบ เขาชอบภาพสวยๆ และเรื่องราวสนุกสนุกสนุกในนั้น เขาชอบถึงขนาดอยากเห็นตัวเองเป็นตัวละครในนิทาน อยากยิ่งกว่าอะไรในโลกนี้เลยล่ะ และตอนนี้ไออายก็ได้เป็นตัวละครในนิทานแล้ว